เดี๋ยว จากคลิปหลักที่ผมลงไป ในที่เป็นคลิปยาว ผมไม่ค่อยเข้าใจอะไรเกมนี้เท่าไหร่ ซึ่งใช่ตอนนี้เขาก็ยังไม่เข้าใจอยู่เพราะว่า เรียกว่าอะไร เดี๋ยว จะมีใครเข้ามาไหม เพราะว่าคลิปหลักผมก็ ไม่ค่อย ได้ไปดูใครเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยดูใครอะ ผมอ่อนก็ได้ ยังไม่มีใครเข้ามานะ โอเค คุยกันเดียวไปก่อนก็ได้ เพราะว่าคลิปนี้เราไม่ตั้งแคปชั่นไว้ว่าเราจะ ไม่คุยคนเดียว อันนี้ อ่ะ 2 คน ครบแล้วเนี่ย ไม่ต้องตั้งมาแล้วนะ คนเยอะๆ รู้สึก ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเค วันนี้มาไลฟ์แต่เช้าเลยอะ น่าจะไม่มีใครมา ถือว่าก็เดี๋ยวไลฟ์ไว้แล้วค่อยเอาไปอัดลงคลิปยาวก็ได้มั้ง ทำไมล้มอย่างเงี้ย เอ๊ะ หลุดเหรอ โอ้ โอ้ <chuckles> ลากทองคำแท่งไปที่โต๊ะเพื่อขาย ทองคำอยู่ตรงนู้น Trading Port น่าจะมีแค่ก้อนเดียวนะ ละ ได้แล้ว 50 บาท ตอนนี้ก็มี 70 บาทแล้ว ถ้างั้น ไม่รู้ จากคลิปที่แล้วเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องซื้อ ปืนใหญ่ โอ้ เงินน่าจะไม่พอ คิดว่า ปืนพกอันเล็กอันนี้น่าจะซื้อได้อยู่นะ แต่เดี๋ยว ผมเตรียมถ่านไปก่อนดีกว่า จะได้ไปได้ไกลๆ สัก2ก้อน ไม่รู้ผมเล่นถูกหรือเปล่านะ เสร็จแล้วผม ลากอันนี้ โอเค ลากมาก่อน อะไรมันลากไม่ได้ อ๋อ ลืมไป ต้องลากอย่างนี้ ผม เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะว่า 70 บาทนี้ซื้ออะไรได้อีก แต่ที่แน่ๆเอาถ่านไปหนึ่งอันเติมเชื้อตอนแรกก่อนแล้วก็ซื้ออีกอันหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ตอนครั้งที่แล้วเราไปไม่ได้นี่เป็นเพราะอะไร เสร็จปุ๊บเดี๋ยว ผมว่า ขึ้นรถกันดีกว่า ออกเลยไหมแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปดูของก่อนนะ General Store ใช่ไหม ก็แนะนำกันได้นะครับผมว่า เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าแต่อันนี้มันทำอะไรได้แต่ซื้อถ่านไปแล้ว2อันเพราะว่า คิดว่าถ่านมันน่าจะ ได้ใช้ตอนถ่านหมดหรือเปล่า ถ้างั้นเดี๋ยวผม ซื้ออะไรดีอะ ขอทอสักอันแล้วกันนะเผื่อตอนมืด อะไรอย่างนี้เอากระเป๋า เก็บ พวกอันนี้น่าจะเอาไว้ตีมอนได้อยู่ กระโดดขึ้นตรงนี้ไหวไหมเอาไม่ไหวนะถ้างั้นต้องไปกระโดดข้างหลัง กระโดดโอเค มันสูงเกิน ไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าคลิปยาวเราก็ เอาถ่านมาแค่อันเดียวเองคลิปนี้เราเอาของไปเยอะขึ้น ก็น่าจะไปได้ไกลขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าจากครั้งที่แล้วเราก็หยุดกลางทางเพราะว่ารถไปต่อไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าทันหมดหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่เคยดูคลิปใครเขาเล่นเกมนี้ เคยเห็นแต่เขาขึ้นว่ามีคนเล่นแต่ไม่เคยดูว่ามันเล่นกันยังไง อันนี้ก็คือเล่นแบบไม่รู้อะไรเลย <laughs> ไม่รู้อะไรเลยจริงๆ ไม่มีอะไรใช่ไหมเหมือนมันจะมืดเร็วนะแต่ที่ผมเล่นไปครั้งแรกตอนนั้นอะ แป๊บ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 หยุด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 ก่อน ฮัลโหล มันจะไกลไปไหม แป๊บนึงนะ บ้านตรงนี้ไม่น่าจะมีของอะไรโอ้โห มือยื่นมาแต่ไกลเลย คุณเข้าไปหยิบไหมอะ กี่ตัวน่ะ โอเค ขับรถไฟต่อดีกว่า ไม่รู้ว่าถ่านมันจะหมดตอนไหน สวิตช์ตรงนี้มันทำอะไรได้อะ <laughs> เห็นมานานแล้วไม่รู้เลย จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ออกมาดูรอบข้างเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยกล้ากับซอมบี้เท่าไหร่ปืนก็ไม่มีอ้าว อันนั้น หมดแล้วเหรอ ถ้างั้น ยกเลิกการเก็บ ลาก ลาก จะไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหม ลาก ไม่กระเป๋า ร้านค้า โอเค อุ้ย โอ้โห ร้านค้า อ่ะ จะมืดแล้วไหมเอ่ย ทำไมท้องฟ้าดูมืดครึ้มจัง น่าจะไปได้ต่อได้ไกลขึ้น ถ้าตามที่ผมคิดไว้ว่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้นะ มันน่าจะไปได้ไกลขึ้นหรือเปล่า ที่มืดนี่แหละนะตัวน่ากลัวเลย สัตว์ประหลาดโผล่ เสียงเกมไม่ได้เปิดใช่ไหม มันอยู่ดีๆมันก็จะมีตัว teleport มา มันมืดๆอย่างเงี้ย ตัวใหญ่ๆอ่ะ ตัวใหญ่ๆตาแดงๆไม่แน่ใจว่าตัวอะไรเหมือนกัน ตอนมืดๆนี่ก็อย่าพยายามแวะอะไรเลยนะ อ่ะซอมบี้มา ไป ไปต่อ ไม่รู้นะมันจะหมดตอนไหนนะ แต่ หวังว่ามันจะไม่หมดในตอนที่มันยังกลางคืนอยู่ พอแค่นั้นก็พอ เพราะว่า เรายังไม่ได้เก็บของอะไรเลย การที่เดินทางมาถึงตรงนี้คือ ไม่รู้ว่าที่ไม่เดินทาง โอ้ ไม่นะ น้ำมันหมด เพลงมาแล้ว อยู่ไหนอะ อยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้มันเจ็บนะ อยู่หน้ารถไฟใช่ไหม งั้นเรารอไปก่อนแล้วกันนะ โอ๊ย อย่าเพิ่งนั่งสิ รอไปก่อน รอ ไม่ มันอยู่หน้ารถนี่แหละ อย่าให้มันขึ้นรถมา ไม่งั้น เสียเลือดหมดตัว แล้วอันนี้ทำอะไรได้อะ แป๊บนะ ทำอะไรได้บ้าง เชื่อม อะไรคือเชื่อม อันนี้เป็นเชื้อเพลิงได้เหรอ ไม่ได้ ออกมา เชื่อม ใครจะให้นั่งล่ะ โอ้ยอยู่นู่น เมื่อไหร่จะเช้าอ่ะ <laughs> เช้าแล้ว โอเค กระเป๋า มา เราทิ้งนี่กันดีกว่า กระเป๋าร้านค้า โอเค เก็บเรียบร้อย ไปต่อไม่ได้ ถ้างั้น ลองสู้กับซอมบี้สักครั้งหนึ่งไหม ไปบ้านหลังนั้นอะหวังว่าจะไม่เยอะแล้วกัน หวังว่าจะไม่เยอะ โอ้ยจริงๆผมก็ไม่ควรมาเล่นโดยไม่ศึกษาก่อนนะ ถึงจะเคยเล่นไปแล้วครั้งนึงก็เถอะแต่แบบ คือที่เขามีเงินมากกว่า70แล้วไปซื้อปืนอะไรได้นี่คือมันทำไง เฮ้ยซอมบี้มีไหม ไม่มี เชื้อเพลิง นี่ไง ร้านค้า โอเค หนึ่งอันแล้ว เชื้อเพลิง โอ้โห ของดี ขยะ มีคุณค่าเหรอ อ่ะ อ๋อ อันนี้เก็บของไป อันนั้นได้นี่ เอาไปขายได้ใช่ไหม โอเค อันนี้ เดี๋ยวใช้การลากไปแล้วกันนะ เผื่อ มันขึ้นชื่อว่าขยะ แต่รถไฟเราอยู่ตรงนั้น หวังว่ามันจะไม่มืดเร็วจนเกินไป ไม่เป็นไร ถ้าตายเดี๋ยวก็ ของคงจะไม่ drop หรอกมั้ง ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว แจกันแป๊บนึง มันขึ้นว่าขยะ แต่จริงๆก็ ร้านค้าก็ได้มั้ง เก็บใส่ มันจะไม่หล่นระหว่างทางใช่ไหมอ่ะ อันนี้ลากไปเป็นเชื้อเพลิงก่อน ส่วนไอมีคุณค่านี่ อันนี้เชื้อเพลิง อันนี้เก็บใส่ อันนี้เก็บใส่ เชื้อเพลิงอันนี้เดี๋ยว ผมเอาไว้ข้างๆตัวแล้วกันนะ เอาไว้ข้างๆตัว อุ้ย ลงไป2ก้อนเลย น่าจะนานขึ้นไหมเนี่ย เมื่อกี้ใส่เชื้อเพลิงเพิ่มไป2ก้อน ไม่รู้จะอยู่ โอ๊ยแป๊บนึง อ๋อ อันนี้คือที่เราไปเมื่อกี้ ถือว่าได้ของมีคุณค่ามาค่อนข้างเยอะ ตรงนี้หมู่บ้านเยอะมากเลยแต่ซอมบี้ก็เยอะอะ ไม่ลงดีกว่า <laughs> เรายังไม่ได้มีปืนหรือมีของอะไรที่ safety ขนาดนั้น เอ๊ะ What ไม่เคยมาไกลปานนี้มาก่อน แล้วคือหมดเร็วมาก เชื้อเพลิง พี่ โอ้ย หมดเร็วเกินเชื้อเพลิง โอ้ย <chuckles> เชื้อเพลิง คือเชื้อเพลิงที่มันไม่ได้มาจากถ่านนี่คือมันจะหมดเร็วขนาดนี้เลยดิ Save Revive คืออะไร มันต้องดูโฆษณาสิ มันไม่น่ามีหรือเปล่าใน Roblox 8,285 เราเล่นกับทีมเดิมนี่แหละ ทุกคนตาย คือผมเล่นคนเดียว น่าจะใช้ว่าทุกคนไม่ได้หรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่ยังดูจนถึงตอนนี้นะครับ เพราะว่าคาดว่าน่าจะมีหลายคนที่ออกไปแล้ว เพราะว่า ความ เดอดาของผมเอง ของหายหมดเลย คือของมันเก็บไม่ได้ด้วยนี่ งั้นขอสำรวจข้างในเยอะๆหน่อยนะว่ามีของอะไรให้จิกได้บ้าง จะมีไหม นี่คืออะไรอะ มีอาชญากรให้วางด้วยเหรอ What อาชญากร ด็อกเตอร์ คือ เราต้องออกไปข้างนอก แล้วก็ขับรถกลับมาที่เดิม ใช่ไหม เพื่อเอาทองคำมาขาย หรือว่าเราไปข้างหน้าเรื่อยๆ ปฐมพยาบาล ถ้างั้น เดี๋ยวตานี้ผมจะซื้อ ไอ้ที่ปฐมพยาบาลสักอัน เพราะว่า ป้องกันสัตว์ประหลาด มีทองคำแท่งอันเดียวเองอะ มันจะไม่มีอย่างอื่นที่เอามาขายเป็นเงินได้เลยจริงๆหรอ โอ้ เสียดายจัง ซื้อได้แต่กระสุนซื้อตัวจริงมันไม่ได้ ถ้างั้นคราวนี้ขอ ถ่าน3ก้อน ยารักษาโรค1อัน ส่วนอันนี้ ลาก อันนี้ลากไป ใส่เชื้อเพลิงก่อน เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมไปซื้อยารักษาโรคสักอันแล้วกัน เผื่อ โดนบอล ตะลุมบอล อ่ะ 1ชิ้น แต่จำได้ว่ามันจะมีบ้านไม้ที่ได้เชื้อเพลิงเพิ่มหน่อย ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ตุนเชื้อเพลิงไว้เยอะ จะได้หนีมอนได้ ยารักษาโรค อันนี้ช่วยฮีลเลือดได้ใช่ไหม ขออันนึงครับ ไปรับ อันนี้ กระเป๋า ร้านค้า เรียบร้อย แต่รถไฟมันชอบหมดตอนที่แบบ มอนมันมา เอ้า ออกไปแล้วเหรอ ถ้างั้นเอาถ่านไว้ก่อน แล้วก็ เอาถ่านก้อนหนึ่ง ก้อน ไอ้ นี่ก้อน ผ้าพันแผลแยกออกมาเลย ดีมาก อ่ะ ซอมบี้ไม่เยอะหรอกมั้ง เชื้อเพลิงมาแล้ว2อัน แต่บ้านหลังนี้จะไม่มีซอมบี้ ถ้าผม ไม่มี เก็บไปได้5ชิ้น น่าจะไปได้ไกลสักพักนึงเลยแหละ เพราะ5ชิ้นนี้ก็คือเป็น เชื้อเพลิงหมดเลย กระโดด โอเคแจกัน ไม่รู้เป็นเชื้อเพลิงได้หรือเปล่า ไปต่อ หมดเราก็แค่เติมใหม่ ไม่ยาก ระหว่างทางก็เก็บเชื้อเพลิงด้วยแล้วกันนะ มีบ้านไหม ไม่มี กระเป๋ายกเลิกการเก็บ ทิ้ง ยกเลิกการเก็บ ลาก ตอนกลางคืนนี่แหละตัวดีเลย แต่ที่มาจากพวกนี้มันหมดเร็วสิประเด็น ที่มาจากพวกของข้างทางเนี่ย เฮ้ย เริ่มลงแล้วนะ ครับ